ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจร้านเปลี่ยนทรงเสื้อผ้าช่างหนึ่งออนไลน์ครับวันนี้ช่างหนึ่งจะมาแก้ทรงกางเกงยีนแบรนด์เนมระดับโลกนะครับเป็นแบรนด์ Evisu นะครับเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับที่ได้รับความนิยมมากๆในลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งนะครับค่อนข้างจะเท่และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆครับนี่ครับ เนี่ย เท่สุดๆนะครับนี่คือกระเป๋าด้านหลัง นี่ป้ายของเขานะครับลูกค้าจากกรุงเทพมหานครนะครับส่งมาสองตัวนะมี Evisu หนึ่งตัวแล้วก็ Max หนึ่งตัว Evisu ให้เก็บตามสเปคส่วน Max นะให้เล็กกว่าสเปคลงอีกสักหน่อยนะต้องการเดฟกว่าเก่าอะไรประมาณนั้นนะครับช่างหนึ่งจัดให้นะครับ ติดตามชมผลงานของช่างหนึ่งครับ ครับลูกค้าจากกรุงเทพมหานครครับส่งกางเกงมาแก้ไขทรงนะครับช่างหนึ่งก็คุยงานคุยสเปคกันเรียบร้อยนะครับมีการรื้อใหม่ทั้งตัวนะครับมี Evisu ยีนกับ MC ยีนหรือ Mac ยีนนั่นเองนะครับก็ตาม step เนาะช่างหนึ่งก็ทำการรื้ออย่างที่เห็นรื้อออกให้หมดส่วนที่เอ่อเพราะว่าช่างหนึ่งจะต้องแก้ไขทั้งตัวนะตามสไตล์งานของช่างหนึ่งลูกค้านะครับที่สนใจนะครับก็สามารถเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับช่างหนึ่งได้นะครับโดยเบอร์โทรของช่างหนึ่งคือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า ห้า ห้า สามารถลูกค้าสามารถ add ไลน์ได้เลยนะลูกค้าบันทึกเบอร์เบอร์นี้เข้าไปในโทรศัพท์ของลูกค้าแล้วก็ไลน์ก็จะเด้งขึ้นว่าช่างหนึ่งเองนะครับอืมช่างหนึ่งบริการให้ให้บริการทั่วประเทศไทยนะครับแล้วก็คุยงานกันได้นะครับนะลูกค้าทำอะไรบ้าง เนี่ยรื้อช่างหนึ่งก็ต้องรื้อออกให้หมดข้างนอกข้างในรื้อออกให้หมด เพื่อจะทำการ reset ทรงให้ใหม่นะครับ การช่วงเวลารื้อเนี่ยค่อนข้างจะช้านิดนึงนะครับ ช้านิดนึง ใช้เวลาเยอะนะครับต้องต้อง speed วิดีโอเลยแหละเพราะว่า นะ งานรื้อจะช้ากว่าถ้าเกิดงานเย็บประกอบเพราะไม่ไม่ค่อยมีปัญหากับช่างหนึ่งนะครับ อืมช่างหนึ่งก็ทำการไล่ทรงนะด้านนอกด้านใน ตามสไตล์งาน ร้านช่างหนึ่งนี้ลูกค้าสอบถามกันมาเยอะมากอยู่ที่จังหวัดไหนร้านช่างหนึ่งอยู่ที่บ้านดอนสุราษฎร์ธานีครับอยู่ในตัวเมืองอยู่สะดือเมืองเลยนะครับไม่ใช่เมืองเลยนะเมืองสุราษฎร์นี่แหละ <laughs> อ่าก็ลูกค้าก็มีหลายคนนะครับอยู่กรุงเทพมหานครที่เป็นอ่าเหมือนกับทำงานเดินทางต่างจังหวัดอะไรเงี้ยก็ อ่าเหมือนเปิดทริปเหมือนพวกอ่าลูกค้าที่เป็นเซลล์อ่ะก็จะมีหลายหลายท่านนะครับที่ มาถึงปุ๊บก็แวะ เอามาให้ช่างหนึ่งแล้วคุยงานเสร็จเรียบร้อยก็ไปทำงานจนถึงปักใต้ด้านล่างนะครับพอขากลับก็แวะรับนั่นเองนะครับนั่นคืออำนวยความสะดวกได้แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนก็จะให้ช่างหนึ่งส่งกลับไปให้ก็ได้นะครับ เราช่างหนึ่งบริการให้ทั่วไทยอยู่แล้วส่งกลับแบบ อี เอ็ม เอส ทางไปรษณีย์นั่นเองนะครับ เนี่ยอันนี้ก็ถ้าตัด ไล่เป้าตัดเป้าขึ้นนะครับปรับระดับให้แล้วก็ตัดต่อปลายขา ตัดต่อปลายขาของช่างหนึ่งเนี่ยจะเป็นงานเฉพาะของช่างหนึ่งนะครับตะเข็บของช่างหนึ่งจะคมจะเข้มและอ้วนนะครับแล้วมีความคมแล้วก็ความแน่นและกระชับนะครับแล้วก็ เวลาไปสวมใส่แล้วจะดูดูเขาเรียกดูดีอ่ะดูดีครับดูดูแพงเนี่ยกางเกงแพงอยู่แล้วก็ทำให้ดูแพงขึ้นไปอีกครับเพราะคนใส่ก็จะหล่อขึ้นอีกเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับจากคือกางเกงพวกนี้นะเวลาเอ่อมันไม่ลงตัวหรอก ลูกค้า ที่เอามาใช้บริการนะครับเพราะว่าสรีระของคนเรามันไม่เหมือนต้นขาหัวเข่าปลายขาไม่เหมือนกันหมดทั้งหมดนะครับเราช่างหนึ่งก็ทำงานตามสรีระของลูกค้านะครับว่า สเปคลูกค้าเป็นแบบไหนอย่างไรนะฮะ ก็ทำตามที่ช่างหนึ่งแนะนำนะช่างหนึ่งจะส่งรูปมาให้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 ลูกค้าดูว่าเนี่ยช่างหนึ่งบอกให้ลูกค้าวัดตามนี้ตามนี้ง่ายๆนะครับเอาวางไว้กับพื้นเลยครับหรือว่าจะมีกางเกงตัวไหนตัวเก่งตัวหนึ่งเนี่ยลูกค้าก็เอาตัวนั้นเป็นแบบได้เลยแต่ต้องวัดตามที่ช่างหนึ่ง mark ไว้นะครับถ้าทำถ้าวัดทำตามที่ช่างหนึ่ง แนะนำนะรับรองงานไม่มีปัญหาเลยครับ สบายๆเพราะคือวัดตามแบบไงตามที่ช่างหนึ่ง mark ไว้ คือบางทีลูกค้าก็บอกว่าเออลูกค้าให้บอกให้ทำแบบนี้แบบนี้แต่ช่างไม่เข้าใจความหมายของลูกค้าเพราะเหมือนกับหนึ่งนิ้วช่างกับหนึ่งนิ้วลูกค้าเนี่ยมันคนละอย่างกันนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าต้องเอาตามแบบช่างนะมันถึงจะออกมาลงตัวมากที่สุดอันนี้ประกอบป้ายนะ การเย็บป้ายของ Evisu มันจะมีลักษณะเฉพาะตัวมากๆครับจะเย็บไม่เหมือนเพื่อน ครับตะเข็บอะไรไม่เหมือนเพื่อน อันไหนที่อยู่ตรง ที่เดิมอะไรเงี้ยช่างหนึ่งก็พยายามเอ่อ เอาวางไว้จุดเดิมให้มากที่สุด เสร็จเรียบร้อยครับงานแก้ทรงกางเกงยีน Evisu แบรนด์เนมระดับโลกนะครับแล้วก็ลูกค้าทำการคุยงานเรียบร้อยแล้วครับก็ reset ทรงใหม่ตาม step ของงานนะครับแล้วก็ช่างหนึ่งก็ทำการไล่ทรงเก็บเอวสะโพกหัวเข่าปลายขาตัดต่อความยาวให้เสร็จเรียบร้อยเก็บด้านนอกด้านในให้สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับก็ขอบคุณมากๆที่ลูกค้าไว้วางใจช่างหนึ่งเข้ามาใช้บริการเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเท่สุดๆเลยครับนี่คือ Evisu นะครับแบรนด์เนมระดับโลกนะครับ ก็ช่างหนึ่งพยายามยืนพื้นเดิมมากที่สุดเนาะนี่นะ แล้วทรงมันจะ soft ลงนะครับเรียบปลายขาตัดต่อให้เรียบร้อยตัดต่อแบบแจ่มๆเลยนะดูตะเข็บก่อนนี่คือผลงานของช่างหนึ่งนะครับตะเข็บแจ่มๆนะครับสไตล์ช่างหนึ่งครับแล้วก็มีการล้มตะเข็บด้านในเนี่ยช่างหนึ่งก็ล้มตะเข็บด้านใน เออเก็บด้านในด้านนอกเลยนะครับแม็กอีกหนึ่งตัวนะครับนี่ครับนี่เสร็จเรียบร้อยพร้อมส่งงานขอบคุณมากๆที่ลูกค้าไว้วางใจช่างหนึ่งและเข้ามาใช้บริการครับขอบคุณมากครับรอกางเกงหล่อๆนะครับสวัสดีครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ได้นะครับติดตามได้นะครับขอบคุณครับ บ๊ายบาย